สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะผมเราจะเล่น map sharkbite กันนะครับผม เราจะมาเล่น หนีฉลามกันนะครับผมวันนี้เราก็ ต้องรอ อยู่นะครับผม ก็รอ รอไปเรื่อยๆครับรอ คือว่าเราไม่รู้เราจะได้เล่นเป็นฉลามหรือเปล่าหรือ ก็คือ ไม่เราจะได้เล่นฉลามหรือเปล่าก็ไม่รู้กันนะครับผม บางทีผมก็ดวงกุดก็ไม่ได้เป็นมั่งนะครับ รอสักนานโอ้โห เราไม่ได้เป็นครับผมน่าเสียดายจริงๆเลยนะครับผมเราจะเลือกเรือนี้เรือมันเท่ดีลอยไฟด้วย เอาแหละแล้วเราก็ต้องรอต่อไปนะครับผมผมจะเอาปืน AK ไปสู้กับฉลามครับผม2ตัวนี้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ ไป let's go 3 2 1ฉลามปล่อยมาแล้ว โอเค ได้อยู่ โอ้ยยิงข้างหน้าไม่ได้ กระจกมันบังแย่จังเลย ฉลามอยู่ไหน อยู่ไหนวะฉลามอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยว่าไง ฮัลโหลฉลามอยู่ไหน ไม่เห็นมีเลย เราจะมาล่าฉลามหรือฉลามล่าเรา หรือเราเป็นฝ่ายล่าเขาหรือเขาฝ่ายล่าเรา เอายังไงกันแน่เนี่ย เขายิงกันตรงไหนเนี่ย เขายิงกันตรงไหนโอ้ยใจเย็นเรือมีเบรกไหมเนี่ย อุ้ยแล้วมันโดด ว้าย เฮ้ย ไม่นะจมน้ำ ใจเย็นใจเย็นฉลามอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะใจเย็น โอเค ไหนฉลามวะไม่เห็นมีเลย หุยอะไร อะไรวะ What the fuck อุ้ย อะไร อะไรวะ มาต่อโอ้โห ตุ๊กแกน้ำอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ยตัวนี้โกงเกินไปแล้วตุ๊กแกน้ำ โอ้เล่นของใหญ่เลยนะเนี่ยใจเย็นโอ้เล่นของใหญ่เกิน จะหนียังไงวะเนี่ย มันว่ายเร็วกว่าเรือนี้อีกนะเนี่ย นั่นไงมันอยู่นู่น ไอ้ตุ๊กแกน้ำ มาเร็วมาเร็ว มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันอยู่นู่นเอาเฮ้ยยับยา เรือไปเร็วๆหน่อย นี่มันอืดวะ มันอยู่ท่านมันอยู่ท่าน มันอยู่นั่น มันอยู่นู่น เฮ้ยน่ากลัว มันมาแล้ว มันพูดยังไงวะ อย่าเลี้ยวอย่างนี้อย่ามันมา ไปไปไป โอ้ยชีตแมนเลย มันไม่เห็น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  เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็น มันอยู่นู่น มันเห็นยังวะ โอ้ยมันเห็นละ เฮ้ยมันไม่เห็น มันไม่เห็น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  ไอ้ตุ๊กแกน้ำเอ้ย ยังไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น เรียบร้อยวิ่งวิ่งวิ่ง เร็ววิ่ง ไอ้เหี้ยเร็ววิ่ง เฮ้ยมันเห็นเราแล้ว มันมาแล้วไอ้ตุ๊กแกน้ำ เบรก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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุ๊กแกน้ำอย่า ไอ้ตุ๊กแกน้ำปล่อยจะไม่เถอะขอร้องปล่อย ปล่อย รีบอย่าดิ โอ้ยเรือมันโอ้โห ไอ้ตุ๊กแกน้ำไอ้เวน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุ๊กแกน้ำอย่า รีบอย่าดิ เอาเฮ้ยจะเป็นฉลามว่ะ เอาว่ะ ตาเราแล้ว มา ไปเช็คก่อน มีเรือแถวนี้ไหม นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ดำน้ำ ดำน้ำไป มันอยู่ในนี้แหละ มันแอบ มันชอบแอบเนียนๆชอบอยู่คนเดียวใช่ไหม จ้าอีมาแล้ว ดีจ้า อุ้ยหมุนติ้วเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยคัน ดีจ้าตัวเอง เฮ้ยเช้าแล้ว ไปสู้งานแล้ว ดีจ้าตัวเอง หนึ่งวางฉลามไม่ใช่วางเหยียบปอบสินะ แกหลอกข้าไม่ได้หรอก อีกแล้วเหรอ สังหารในเงามืด Spider fucker โดดไหม ไม่ตายด้วย เป็ดน้อย เก็บไปแล้ว1คิว โอ้ยจริงเหรอโอ้ยกัดนี่โอ้ยยิงอุ้ย damage กับตาย เนียนเหรอ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม สนุกมากเลยครับ